วันนี้เราจะพาทุกคนไปแต่งหน้าให้กับน้องหมา น่ารักมากๆเลยเราไม่เคยแต่งให้กับน้องหมามาก่อนเคยแต่งให้กับคนใช่ไหมครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับเพื่อน
Hi, I'm ฟองฟองมากับป๊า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 ชื่ออูจุน ตายเลย
ประตู เอ้า พี่ประตูอุจึงเอา จุ๊บจุ๊ เอา พูดดังไม่ได้เดี๋ยวน้องมาเฟียไม่พอใจ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับผมไปแต่งหน้าหมานะครับทุกคนนะก็คือผมจะพาน้องฟองนะครับผมไปแต่งหน้านะฮะทุกคนนะครั้งแรกเลยนะครับ ที่ขนาดพูดเบาๆ ก็คือมีผู้หญิงคนนึงอ่ะเขาชอบมาคอมเมนต์ช่องเราบ่อยๆมากๆเลยนะครับเป็นคุณครูแบบร้องเพลงอะไรไม่รู้เพราะมากนะครับผมก็เลยมีการแบบแชทคุยกันนิดนึงว่าแบบขอไปแต่งหน้าน้องหมากับเขาได้ไหมเพราะว่าเขามีหมาตัวหนึ่งนะครับผมสีขาวเหมือนน้องฟองเลยแล้วเขาก็แต่งหน้าหมาออกมาได้โคตรน่ารักนะครับผมเนี่ยก็เลยจะพาน้องฟองนะครับผมเนี่ยเป็นตัวสีขาวเหมือนกันนะครับผมไปแต่งหน้าใช่ไหมคะวันนี้หนูจะสวยๆนะ โอเคไหมไปเล่นกองกันเลยไหมคะ
เออ เดี๋ยว
เปิดตัวแบบจับ
<laughs> ขู่ด้วย
โอ้
ว้าว
ตายแล้วรักกันสวัสดีครับนี่คุณแม่เหรอครับ
สู้
คุณแม่มา
ใช่ค่ะ
<laughs> คุณแม่
คุณแม่
แม่บอกอยากมาออกกล้องค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่
หยอกหยอกหยอก
แต่ว่าน้องก้อนขาวมากเลยน้องฟองหมองเลยลูก
เออ
น้องเราไม่รักแล้วนะเราเปลี่ยนลูกแล้วนะ
ตัวนี้ ตัวเมียใช่ไหมครับ
ตัวเมีย
ชื่อน้องก้อนเป็นตัวเมียวันนี้เราจะมาแต่งหน้าให้กับน้องหมากัน
ใช่
โรงเรียนนี้มันเป็นโรงเรียนสอนแต่งหน้าหมาโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
สอนร้องเพลง
อ๋อ
แต่งหน้าน้องหมาใช้อะไรแต่ง
บัตรออนของคนเลยค่ะ
อ๋อแต่มันน่ารักมากนะครับ
สวย ค่ะ
ใช่
มันน่ารักมากๆเลยอ่ะเอาแล้วเครื่องแต่งหน้าบัชออนแล้วล่ะพี่เมย์
อ้าวอยู่นี่
แล้วของเราอ่ะอยู่กับพี่เมย์ฝากพี่เมย์ไว้
มีไหมอ่ะ ไม่ฝากหู
ยื่นให้พี่เมย์อย่างนี้เลย
ไม่ได้ยืน
พี่เมย์ยังรับอยู่เลยแล้วได้เลยเดี๋ยวจะเก็บไว้ยิ่งชีวิต
วางไว้บนโต๊ะ
เดี๋ยวใช้บริการ Grab Express ไปรับก็ได้ เดี๋ยวโทรบอกไอ้บอยก่อนเอาไปฝากไว้ที่ยามให้หน่อย เดี๋ยวพี่เอา Grab Express ไปรับ โอเคเราจะใช้ Grab Express นะครับผมไปเอาของอุปกรณ์แต่งหน้าของเราจากคอนโดของเราที่ลาดพร้าวนะครับผมมาส่งที่นี่นะฮะทุกคนนะเดี๋ยวเราก็กดเข้ามาที่บริการส่งด่วนนะครับทุกคนนะdismiss ไปนะครับ แล้วก็เลือก location ที่เราจะไปให้ไปเอาของนะครับผมคอนโด เนี่ยคอนโดมารุลาดพร้าว15เรียบร้อยนะครับผมเสร็จปั๊บจัดส่งของที่อินธรรมระ49แล้วก็จะมีให้เลือกนะครับผมให้ส่งแบบ instant ส่งทันทีนะครับผมจัดส่งอันนี้จะส่งเร็วมากนะครับผมภายใน 40 นาทีนะครับแต่ว่าเราไม่ได้รีบขนาดนั้นเราจะส่งแบบ Grab Express 4 Hour อันที่2นะครับนี่ราคาก็จะถูกกว่า สามารถจัดส่งของให้มาถึงนะครับภายใน 4 ชั่วโมงแล้วก็ค่าส่งนะทุกคนคือถูกมาก59 บาทเท่านั้นนะครับคือราคาเหมารวมแล้วนะครับทุกคนนะแล้วเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลานะครับผมขับรถกลับไปกลับมาแล้วก็ไปเจอรถติดแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันด้วยนะครับก็คือเรียก Grab Express ให้มาส่งก็คือง่ายสะดวกสบายมากๆนะครับผมแล้วเราก็ทำการจองการจัดส่งไปเลยนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามากินข้าวรอกันไหมครูเบล
ได้
ครับ
ฮะจริงเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ เกินนะ เฮ้ย
ลองเชิงลองเชิง นี่หนูผิดแล้วแหละ ทำไมหมามันแบ๊วจังวะ เร็วมาก
เร็วจังวะ
เขาบอก4 ชั่วโมงอันนี้ยังไม่ถึง4 ชั่วโมงไม่กี่ชั่วโมงนะครับผม
ใช่
เอาเลย
ครับ
กินกันเลย
อ้าว คนละคันเหรอ
มีแก๊ปหลายคัน ผิดคัน
โบกซาโบก
เรามาโบกด้วยความมั่นใจ
เออ
นี่เขามาภายในแค่เอาจริงๆนะครับ1 ชั่วโมงนี่ขอบคุณมากครับ นี่นะครับผมบัสออนเรียบร้อย
โอ้โห
ค่าส่งถูกมากๆแค่59 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนนะ
สำหรับ Grab Express นะคะ
อ่ะ
ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ แบบเบลนะคะ ซื้อของแล้วอยากได้วันนั้นเลยแบบพี่ส่งวันนี้เลยได้ไหมไป hang out กับเพื่อนจะต้องมีชุดใหม่ทันทีอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับแบบกระทันหัน ก็แบบไปอีกมุมนึงก็คือเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่แบบต้องการแบบเอาใจลูกค้าสายรีบหรืออะไรเงี้ยที่เขาอยากได้ของเลยเขาสามารถสั่ง Grab Express เนี่ยไปส่งได้ทันทีเลย
ก็เหมาะกับอูนะสำหรับคนขี้ลืม
อะ ก็ทุกคนแบบใครที่แบบต้องการซื้อของแล้วให้เขามาส่งทันทีอะไรอย่างนี้นะครับผมลองใช้บริการ Grab Express ดูนะครับผมส่งด่วนราคาดีต้อง Grab Express นะครับแค่59 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนนะส่งรอบหนึ่งไป วางทำแล้ว
น่ารักไหม
น่ารัก ว้าวหูน่ารัก ในระหว่างที่รอพี่ฟองทำงานอยู่นะครับน้องมาเฟียก็เชียร์อย่างใจจดใจจ่อเลยนะพี่เมย์ นี่ตั้งใจเชียร์ ตั้งใจเชียร์มากแล้วเจอกันในฝัน ดูการสะบัด นี่คือแบบว่า
โอ้
professional มากเลยครับพี่เบล OMS เรา
เออ
นะ พี่เมย์จิรนันท์ขันสีทองเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเอามาจากไหน
เป็นยังไงบ้างเราทำแล้วเราเป็น
น่ารักไหมหูเริ่มมาแล้ว
อ๋อเราเริ่มจากข้างหูพี่เมย์ก็เริ่มจากการแบบว่าทาบริเวณนอกหูก่อน
ใช่
ครับ
น่ารัก
หนูมีหูชมพูแล้วนะ ยังไม่เสร็จเลยอย่าเพิ่งกินหนูเอาเยอะเอาทาไปก่อนเยอะ
เออ
จุ๊ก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 เดี๋ยวแต่งแล้วติดใจนะน้องฟองพี่ก้อนติดแต่งหน้าเดี๋ยวเนี่ย
ไม่หนูแต่งหน้า
เนี่ยนั่งดีๆ
อุ้ยพี่เมย์มันมีกันลาดเฉดสีพาสเทลด้วยพี่เมย์ลอกเลยก๊อปเลย
ได้
พี่เมย์ก๊อปเลยเร็วๆเห็นไอเดียป่ะเห็นไอเดียยัง
เฮ้ย
เห็นแล้ว
เห็นไอเดียแล้วโอเคโอเคโอเค
วางแผนกันต่อหน้าต่อตาเลยนะ
คุณเบลไม่ถอนแมสเลยใช่ไหม
ออกได้ใช่ไหม
ได้ไม่
ใช่ใช่
ไม่ออก
ว้ายสวยจังเลย เขาถอดแมสแล้วทุกคน
อยากจะ
เฮ้ยคุณเบล LS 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 ใน reference เราเป็นยังไงพี่เมย์
นี่ไงหูสีชมพูแล้วก็ไล่ไป
reference ด้วยไปมาที่หนังก่อนโอ้น่ารักจังเลย
ก็ชอบแต่งหน้าค่ะ
เออน้องฟองสิโอ้น้องฟองก็น่ารัก
น่ารัก
จังเลยแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจน้องฟองมีภาษา
เคยคิดจะทำให้ก้อนในตัวแบบเป็นสีแบบมั่วๆซั่วๆเดี๋ยวลองทำดู ปกติชอบแกล้งหมา
ใส่พาสเทลเป็นพาสเทล
ฟองหูชมพู
น้องฟองเริ่มหูชมพูในขณะที่น้องก้อนเริ่มไปที่หางแล้วนะ
เกลียดท่านั่งเหรอ
เหมือนตอนนี้ฟองมันเป็นคนป่วยแล้วทุกคนช่วยผสมพยาบาลมัน คนเป็นลม ตอนนี้สีสัน colorful มากๆเลยนะครับไม่รู้ของใครเป็นของใครไปหมดแล้วมั่วซั่วไปหมดแล้วนะครับผมนอนแผ่พุงกลโอ้ไม่ไหวแล้วเว้ย กลด้วย กลด้วย ชิว
ยูนิฟอร์มยูนิฟอร์ม
ให้ป๊าป๊ามาให้คะแนนหนูหน่อยนั่งให้มันเป็นสง่าด้วยประกวดหมาต้องสง่าสง่าด้วยลูก ตรงไว้ลูกตรงไว้เก่งมากยืดไว้ โอเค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  มีหางด้วยนะครับผมหางเป็นแบบว่าพาสเทลเลยนะครับทุกคนนะมี 2-3 สีนะครับผมตรงแก้มเนี่ยพี่เมย์จะทาเป็นแก้มสีส้มๆนะครับทุกคนนะส้มๆชมพูชมพูนะครับแล้วก็หูนะครับผมม่วงส้มนะฮะทุกคนหาหนูทำเบตาดีนมาสีเหลือง
ก็สีเขียวนะคะคนสวยแต่ถ้าเกิดน้องฟองแบบ full version จะเป็นแบบนี้ นี่ถ้าเกิดขนหนูโตหนูก็จะอย่างนี้อยู่นะหนูก็จะอ้วนปุกลุกเลยนะเดี๋ยวเราให้หนูขนขึ้นเดี๋ยวป้าทำให้ใหม่นะคะ
โอเคผู้เข้าแข่งขันคนที่หนึ่งไปพักก่อนเอาและคุณป่ะน่ะ
เฮ้ย
โอ้โหมาแบบกลมดิกสีขาวมากเฮ้ยพี่เมย์เขาก๊อปสีเรา พี่เมย์ลอกเลยก๊อปเลย
ได้
พี่เมย์ก๊อปเลยเร็วๆใช่
เฮ้ย
หักไปอีก 10 คะแนนชัดเจนเลยอ่ะทุกคนน่ารักน่ารักโอ้ก็แบบป้าโกงหนูละลูกนี่ถุงเท้าหนูสีส้มๆเบาๆนะคะน้องก้อนไฮไลท์ที่ส่งเข้าประกวดเลยคือหางแบบ
วะ
pastel pony มากเลยอ่ะคือมาครบเลยอ่ะอ๋อพี่เมย์เราไม่ได้ใส่สร้อยให้น้องก้อนด้วยใส่สร้อยที่ครูเบลเขาทำมาให้
น่ารักมากเลยดู
นี่อันนี้ทำเองนะครับงาน handmade นะครับ
น้องฟอง
นี่น้องฟองคุณนาย
เฮ้ยน่ารักโอ้โห
ทุกคนให้คะแนนหน่อยครับผมเดี๋ยวหมุนนะครับหมุนพร้อมกันนะครับหมุนทางด้านหลังครับอันนี้คือหางนะครับคะแนนหางแล้วก็มาด้านหน้าครับผมตัวไหนทุกคนคิดว่าน่ารักกว่ากันน้องก้อนหรือน้องฟองชนะคอมเมนต์มานะครับเพื่อนๆนะคอมเมนต์มาผมว่าถุงเท้าอ่ะน้องฟองน่ารักกว่า
ใช
ใช่
่
แต่ว่าหางอ่ะน้องก้อนน่ารักกว่านะครับผมแล้วก็หูเนี่ยพี่เมย์ไปก๊อปเข้ามาก็บอกเขาไปตรงๆเหมือนกันเป๊ะ
เหมือนกันเป๊ะเลย
เป็นพี่น้องกันเลย เอาแล้วนะตัวไหน
ลงมาโดนนะโดนนะ
ลงมาโดนเลยนะตีเลยนะตีตูดลายทั้งคู่เลยนะโดนสำนึกผิดนะกลับบ้านก็ดึกนะขอโทษค่ะรอดแล้วหนึ่งตัวไม่ขอโทษก็ไม่รอดนะ
ขอโทษยังไงขอโทษไหม
นี่กลับบ้านดึกแล้วไปแต่งหน้าอย่างนี้จะแอบไปเที่ยวผับใช่ไหม
ร้องไห้
ร้องไห้
ตา
ดูหนูทำไมเนี่ย
โดนนะโดนนะ
อย่าดูหนูโอ้โอ้แล้วโอ้โอ้
นี่ไงหนีมาม่าไปเที่ยวใช่ไหมตาแดงสองข้างเลยเมื่อคืนไปกินเหล้ามาตาแดงเลยใช่ไหม
แล้วแอบไปเป็นคู่ใช่ไหมแอบไปด้วยกันใช่ไหม
หนีมาม่าเที่ยวโตแล้วใช่ไหม
เป็นคนยังไงกัน จับหมาแต่งตัวแล้วมาดุหมาโอ้ไม่เป็นไรไปนอนร้องไห้กันทั้งคู่เลยไปลูกไปมาเจอกับครูเบลครั้งแรกนะครับผมนี่นะฮะเป็นทาสหมาอีกหนึ่งคนแก๊งเดียวกันฝากผลงานอะไรหน่อยไหมครูเบลมีไหมแบบว่าเพลงแรกของ AF
แป๊บนึงนะไล่หมูออกได้ไหมอ่ะ
ใครที่อยากจะกดติดตาม YouTube ช่องอะไรครับ
ช่อง Miss Bell ค่ะ
พี่เบลแล้วก็ถ้า เกิดอยากติดตามแฟนเพจล่ะ
Miss Bell
Facebook มีไหมครับ
จีระวีจีระฮิรันชาติขึ้นตรงนี้รู้ว่าหมูจะขึ้นให้หรือพี่กรณ์
อ่าได้ได้
แล้วก็
ขึ้นให้
ฝาก IG พี่เมย์หน่อย เออฝากไอจีไปเถอะนา
เมจิรนันท์ค่ะ
อูจุนค่ะ ขอบคุณน้องเบลมาก เฮ้ย น้องเบล แหมเด็กเชียวนะ น้องเบล ขอบคุณ
ค่ะพี่อู
ขอบคุณน้องเบลมากนะครับผมวันนี้เดี๋ยวไว้มาเล่นกันใหม่ไปฟังครูเบลร้องเพลงกันดีกว่า
ได้
다시 come come 난 이곳에 light up the sky 내 두 눈은 보며 kiss you goodbye 이제 널 하나 둘셋 How you like that? You go like that da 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 da. How you like that? Bada bing bada boom boom boom. You go like that da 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 da. No. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me.
บอกว่าอยากขอหมอลำบอกว่าอยากขอ
Look at you now, look at me. อ้วกเลยปะ
ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย เรียบร้อย บอกแล้วอย่าหนีเที่ยว อาบน้ำเลย แล้วไปกินนมนอน พอเลย